สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ครับผมต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุ
ตู้เชื่อม 8ตัวเลยเหรอครับช่างตั้ม
นะครับ ตอนนี้เรา
ของแท้ปะนี่ของเอียงอันนี้
นะ
ช่างตั้มจัดอุปกรณ์มาเพิ่ม
ดีเด่น
นี่บ่
ดีเด่น
ดีเด่นบ่
ดีเด่น
ยี่ห้อ
ตรงกับชื่อผมเลย
รุ่นยี่ห้อ
บ่แมน
สุดยอดดีเด่น
เมื่อกี้ตัวถามว่าของไผของช่างตั้มตัวไปถามว่ายี่ห้อตัวถามว่าของไผของช่างตั้ม
ถามว่ายี่ห้อหยัง
เออก็บอกว่ายี่ห้อ
จักหมอใดวะ
กล้องมา
ฮะ
จักหมอใด
แน่ โอ้
นะเมื่อว
อันนี้ให้พี่กัปตันเลยเนี่ย
ไล่สายเอาผุดแล้ว
านนี้ถือว่างานก็เดินค่อนข้างเยอะแต่ว่า
ไว้แซว
ครับผม
วันนี้จะเยอะกว่าเมื่อวานเพราะว่าเอาอุปกรณ์มาเพิ่มอีกนะฮะ
แต่ ส่วนมากผมนั่น
หลายตัว
ชุดหนึ่ง
วันนี้ต้อง
ใช่
แต่เมื่อวานนี้งานผมไม่ได้เดินนานผม
อยู่ที่เดิม
ขี่รถ
โอ้
งานไม่เดินฮะ
นั่งรถ
งานนั่งรถ
ผมไม่ได้นอนเวียนนะครับ
งานนั่งรถ
งานขี่รถครับผม
ช่างตั้มเอาที่
ขี่รถทั้งวัน
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานก็
ตัดเหล็กตู้เชื่อมมาเพิ่ม
ไปขอนแก่นตั้งแต่ตี
ตรงนี้ผมก็จะช่วยเชื่อมนะฮะ
4 มาถึงก็เที่ยง
กลับมาไปไหนต่อ
ไปเอาอะไรนะนุเมื่อวานนี่นะ
เป็น3คน
ฮะ
กลับมาไปนู่นต่อ
ไปเอาอะไร
3 ลูกเนาะ
เดี๋ยวดิ สอบปาน
กระสอบป่าน
ก็จะไวขึ้น
300 ใบ
นี่ตัดเหล็กก็เครื่องตัดเหล็กก็3ตัวนะ FC
เออ
มาจากขอนแก่นแลนเขาสกลอีกคำมา
ตัดเหล็ก 3คนเชื่อม 3คน
แจ๋วเลยเพื่อนตัดเหล็กมาเพิ่มอีกแล้วก็
นะส่งเหล็กก็ 2 คนพอดี
ตู้เชื่อมเพิ่มอีก
ไฟเบอร์ปกติ ตัวนั้นบ่ได้มาเนาะตรงเพิ่นเนาะ
ตัดเหล็กก็ตัดไปนะครับหน้าที่ใครหน้าที่มันใครวัดเหล็กก็วัดไปนะครับ
อืม จริงๆถ้ามีตัวนั้นอีกตัวนึงมันจะเร็วเลยตัดสามหน้า
วัดคนหนึ่งตัดคนหนึ่งโอเคส่งคนหนึ่ง
เพราะตู้เชื่อมมันต้องยิงสามหน้าไง
พี่กัปตันเชื่อม
เชื่อม 3ก็เป็น6โอเค
เชื่อมเชื่อม
อืม
ยี่ห้อ
ไป
ผมพนักงานส่งเหล็ก
อะไรเนี่ย
พนักงานส่งเหล็ก
เดี๋ยวเชื่อมเต็มที่วันนี้นะ
ก็ให้โจกกอกส่งดีกว่า
เดี๋ยวเชื่อมน้ำตาลให้เยอะๆเลย
ตู้ก็ตัด
<laughs> บ่เป็น
ทั้งขาดทั้งเกินพี่น้องนะโจกก็
<laughs> โอ้ยแนววัดก็บ่เป็นด้วย
ทั้งการทั้งเกินเหรอ
วัดได้40ตัด30โจกก็
แอซิดเดตัดฝีมือ เพิ่นกำลังหา
โอเคนะพี่จู ก็อยากช่วยงานนะครับ FC
เพิ่นกำลัง เปลี่ยนสายไฟ
โจก็อยากช่วยงานนะครับ
เปลี่ยนสาย
ต้องไปซื้อเขาป่ะ
เรื่องเหล็กที่หาก็ได้อยู่
เอาสายของลุงใส่
อ๋อสายตัวของลุงใส่เลย
เพราะว่าสายลุงใช้ตู้
ไปยกไปเลยพี่เอาไปเลย
ทองแดง
เราก็จะเริ่มงานแล้วนะครับพี่
ไปเฮ็ด
อะไรนะ
คลิปเนี้ยครับไปเฮ็ดคลิปนี้
เออเฮ็ดคิวก่อนเก็บคุยกันก่อน
ให้คลิปติดเนี้ยครับประมาณนี้
วันนี้น่าจะได้เยอะเนาะวันนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าสายช่างพงก็เหลืออยู่เส้นหนึ่ง
อาจจะไปได้เยอะ
ใช่
พอสายช่างพง
นะครับ ก็จะนั่งดูเนาะ
มัน
นะ
จริงๆอะตู้นี้ใช้สาย50อาจจะแรงเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นทองแดงแท้เลยล้วนๆเนี่ยถ้าดูทองแดงอะทองแดงไม่ทองแดงให้ดูที่น้ำหนักมันยก
เบิ่งไงแน่
น้ำหนักมันจะหนักมันไม่เกี่ยวกับโครงเหล็กแต่ว่าเกี่ยวกับทองแดงที่มันอยู่ตรงหม้อแปลง ถ้าทองแดงล้วนอาจจะหนัก
ต่อปลายนี้ก็ได้พี่
ไม่ของลุงมันเป็นระบบนั้นไงระบบอิน
ใช่ไหม
อินเวอร์เตอร์ไงเป็นระบบ
เออ
เบา
เอาแปลงไส้มา
ครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นหม้อแปลงเนาะ
ใช่ตัวนี้
ก็ทองแดง
เป็นขดลวด
กระชากเลยแหละขดลวด
ดึงไฟ
พัน
กดลวดใหญ่
ข้างเอาอย่างเดียว
โบเลี้ยวพี่หมอ
หมอเลยวะ
คัดเอาก็คัดเอาก็ ไหม้เหมือนกันทองแดงเป็นเส้นก็ยังขาด
ต่อจากก้นหม้อเลยไฟจะได้
ออกจากก้นหม้อมาแล้วดึงยามาเลย
ไปดิไปดิไปดิ
ต้องแรงจริงๆอ่ะ
ครับ
ครับไปไม่ดีหรอก
ไป ทำงานนะครับพี่
ลุงส่งสัญญาณมาแล้วครับพี่
เออเดี๋ยวผมไปสำรวจหม้อก่อนนะครับว่าจะเอาหม้อไหนนะครับ
เอาไปแม่
เพราะช่างพงก็ยังไม่รู้ว่าหม้อไหนเดี๋ยวไล่เบิ้งหม้ออยู่
ที่หม้อช่างพงเลยนะ
ช่างพงยังไม่รู้ว่าหม้อไหนอยู่เนี่ย เพิ่นว่าหม้อเทิงสุดบัดเพิ่งที่บ่แม่นพะนะเพิ่นว่า
ใส่รถแล้วหมอไผก็ได้
หุยบ่แม่นดิ หาเว้า
ช่างพงครับช่างพงบอก
เดี๋ยวหาช่างพงครับหม้อแกหม้อไปไหนเนี่ย
เขียนชื่อไว้ไหมของช่างพง
ไม่ได้เขียนครับกำลังรื้อเอ้ยกำลังเดินดูว่าเป็นหม้อไปไหนแกจำไม่ได้ว่างั้น ต้องไล่สาย
เพราะว่า ตู้เชื่อมเราใช้3ตู้เนี่ยไฟต้องเดินจาก หม้อเลยนะฮะตีเราต่อจากในบ้านออกมาไม่ได้
จะไปแค่ไม่ตอม ไปดูให้
ไฟจะตกเนาะไฟไม่พอเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราต้องใช้เยอะไม่ว่า
อันนี้
ต้องดูบิ
จะเป็นการตัด
อันนี้ของใครล่ะ
การเจียการเชื่อม
นไฟเจ้าอยู่บ่
ดูตัวเลขที่บิน
เอาบินไฟมาดูค้นรหัสหน่อยผมจะดูว่ามันเป็นหม้อไปไหน
ไม่ได้
มาผมถ่ายให้
เดี๋ยวหนูไปหา
ครับ
รอ
ว่ามันต้องเอาเพิ่มอีกหนึ่งจุดงั้นไฟไม่พอ
15M นะพี่
ครับนั่นแล้วเป๊ะเลยนะแจ๋วเลยนะ ไฟมันไม่พอนะครับเดี๋ยวต้องอาศัยหม้อของช่างพงมาเสริมอีกหนึ่งหม้อ นะครับเพราะตู้เชื่อมจะเยอะ
ครับเดี๋ยวอีก5 นาที
มันต้องดูตัวเลขมันเหรอ
ครับ
ก็ได้3
ตัดเหล็กล่อเลยครับ ครับอีก5 นาทีครับ ใจเย็นครับ โอ้ย
หนูจะหาบินไฟเจอไหมเท่านั้นแหละ
บ้ามันต้องเจอแล้วแม่
คำว่าเจอก็ต้องไล่สายผิดแล้ว ว่าสายเพื่อนเส้นไหนบุ่นนี่
น่าจะมีตัวเลขอยู่นะ
ใช่มันจะมีรหัสอยู่ที่รหัสไอ้หม้อแปลงครับรหัสมิเตอร์
เอาไปเสร็จมันได้ไหมพี่
ได้ครับได้มันมีรหัสอยู่ครับ
ใบเสร็จที่เราจ่ายมัน
ครับ มันมีรหัสอยู่หัวขัวมัน ป้าคือมาจางเถอะ
เอาน้ำปลาใส่ผสมกับเกลือ
จุ่มน้ำกับพ่อมั่ง
DA96 นี่นะ
มึง
ก็ว่าดู4ตัวหลัง0002
ไปดู
โอ้นี้ไหม
ที่เพจมัน
นี่ มันจางฮะ
เจอเมื่อกี้นี่นะ
นี่เป็นคมเออนี่แหละเอาแม่เอาไปเสร็จไป
ต่อสายดำกะต่อนะฮันน่ะสายดำ
นี่ครับ
บ่ได้บ่ได้
จำเดิมผู้ใช้ไฟ
พวกเดี๋ยวเนาะ
หม้อเดียวแล้ว
เลขหน่วยรหัสไฟฟ้าเครื่องวัดประเภท
ว่าอันนี้เขาแยก
ที่พิมพ์
ใส่บัตรนี่ สาย
ลงแห้งบอกคุณยักษ์แล้ว
เดี๋ยว
ดีรหัสนี่ดิเครื่องวัดนี่ดิ
อันนี้ รหัสเครื่องวัดเป็นตัว G ใช่ป่ะ
ไปดูรหัส
เฮ้ยก็ไปเบิ่ง
PAT
ไปดูหน้า
ซอยได้ขี้ขานล้าง
0669ใช่เหรอ
เด็ก
12 13 14 ตัวพุ่นเด้
เด้กับเครื่องวัดตัวนี้
บ่แม่นเครื่องวัดมันเป็นไอตัวบอกกระบอกวัดอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูก็ว่ามันมีเปล่าดูสิ
ไฟฟ้ามา
099อ่ะ6099 TAT
เบิ่งให้
พูน
อันบุญบ่
อันบนสุด
เก้าอี้มา
6099อ่ะ
เหลือไปแล้ว
เก้าอี้มา
0699
ดี
เก้าอี้ไขควงน็อตไฟ
2839
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่
2839
เอาเลงมาตัวไหน
เจ้าสิเถียงข่อยหยังบัดนี้
ตัวบุญสุดครับ
ตัววัดนะ มันหัดเครื่องวัดนะ
เอาไงอยู่
เออขึ้นปีนตัว
ปีปี
นี่โต๊ะข้างหลังอ่ะลากมาเลย
เอาสาย เดี๋ยวไปเดิน
ลากมาก็ลากสายมาจำเลย
โอเคเรารู้ตำแหน่งหม้อแล้วนี่เราไปลากสาย
เรารู้แล้วนะครับ
รู้พิกัดแล้วเดี๋ยวลาก
ก็
ครับเอา
สายมา
อันนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับ
ลากสายครับ
แล้วอ๋อ
ไม่เอานี่ไปไว้ก่อน
ก็จะให้พี่ชัยนะครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ
ครับ
ด้านของไฟฟ้า
เฮ้าแผนกลากโตแผนกจำ
นะครับเขาก็จำแก้วแล้ว
เดี๋ยวผมแผนกถีบเผื่อไฟดูด
เห็น ใช่เผื่อไว้นะ
ครับ
คอยแผนกจำเจ้าก็จำเพื่อกัน
เพราะ
หมอเจ้าจำในนี่เด้แผนกถีบมีเฮาแผน
จะไปจำ บ่ได้ไปจำแจวในงานศพข่อยนะ
กเดินสายมาพี่
ผมต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเผื่อไฟดูด
โตจำกับตันก็ตั้งเข้าจังซี่เลยนะ
ต้องรอถีบคนนึง เตรียมถีบเลยเนาะครับ
ถ้าผิดปกติก็
เตรียมทีมเลย
จังซี่
โอ้กระโดดถีบสองตีนเลยก่อนนะ
แจ๋วปลอดภัยปลอดภัยเสื้อเพิ่นตั้งท่าแล้ว
ครับ
กระโดดใส่สองตีนเลย
เขาปลอดภัย
safety ดีมากเลย
มันต้องระบบนั้นครับ
เรื่องถีบไว้ใจผม
โอ้โห safety อย่างดี
นะครับ
อย่าเรื่องไฟบอกกัปตัน ถ้าต่อไฟตรงไหนคือ safety พร้อม
ครับ
ครับ
จะให้เองในต่อ
ตอนนี้กำลังจะ
กัปตันนี่ก็ทำเป็นมั้ง
นะผมเป็นอยู่
เคลียร์สายไฟ
แต่ว่าผมเน้นความปลอดภัย
ใช่
ไม่เดี๋ยวผมรอถีบให้ก็ได้
<laughs>
จะเปลี่ยนจำตัวนี้จากมานี่บ่
ไม่เดินอีกเส้นหนึ่งครับเพิ่
เพิ่ม อีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่มมันไม่พอ
มอีกเส้นหนึ่ง
เพราะว่า
บ่ตัวนี้
ได้มาหรอบ่สาย
ต้องเชื่อมเรามาเพิ่มไง
สายก็อยู่หันที่ตัดเอาเลยล่ะ
สายดำมาโลดไปยัง
ล่าสุดก็กำลังเตรียม
ตัดเอาสาย
เดี๋ยวมาไป
นะฮะข้ามถนน
ครับ
เพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
กำลังเบิ่งไฟอยู่ครับลุง
ไปคือบ่มาเบิ่งมัน
โอ้ ไฟดับบ่ เหมือนไฟดับบ่หนู นะครับลุงบอกว่าไฟไม่มา <laughs> เดินดูก่อน ไฟก็ยังอยู่นี่ครับยังแน่นอยู่เลย ไฟก็วิ่งอยู่นี่ครับ ไฟอะไรไม่มา โอ้ยผมงง ไฟก็วิ่งอยู่นี่ครับ โอเคครับ FC ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ ส่วนหน้างานนะครับนะโครงสร้างก็ มาอยู่ไฟมันวิ่งอยู่ นะครับก็เอาตาม นะครับตามวิศวกรที่วางงานไว้เดี๋ยวเราดูตอนจบนะครับจะได้รู้กันขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ